สวัสดีครับ ผม Ray Rider ครับ ของช่อง Ray Rider Channel นะครับ ถ้าชื่อเต็มก็ Ray Rider เก้าเก้า นะครับ วันนี้มีความยินดีนะครับ นำทุกท่านมาสู่เขาพระตำหนักนะครับ ซึ่งจะได้วิวนี้เลยครับ ถ้าใครที่มาพัทยาแล้วพลาดวิวนี้นะ ถือว่าพลาดนะครับ จุดนี้คือ ตรงหน้าวัดนะครับ หน้าวัดเขาพระบาทนะครับ นะครับ ด้านนู้นเป็นวัดเขาพระบาท ด้านนี้นะครับ เป็นสถานีวิทยุกระจายเสียงทฐานเรือนะครับ ห้านะครับ พัทยาครับ สทรไฟพัทยาเราเนี่ยฮะ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยสี่จุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์นะครับ ตอนนี้ นะครับ เราอยู่ที่นี่ครับ ก็ มีความภูมิใจมากนะครับ นี่ครับ เส้นทางที่ขึ้นมาก็ถือว่า เอ่อเอาเรื่องพอสมควรนะครับสำหรับรถที่ไม่มีกำลังนะ แต่ผมเชื่อว่ารถทุกรุ่นตอนนี้ขึ้นได้หมด นะครับ ก็ต้องสแกนนะครับ สวมหน้ากากอนามัยทุกคนนะครับ ตรวจรับอุณหภูมินะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ของผมทำหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะมีกาแฟสดวิวสวยๆนะครับ แล้วก็เป็นร้านสวัสดิการนะครับ ของสชลนะครับ นะครับ ด้านนู้นนะครับ ก็จะเป็นสถานีนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นอนุสาวรีย์ของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ โดยที่จะมีวิวด้านข้างที่สวยงามนะครับ ของอ่าวพัทยานะครับ พูดง่ายๆเขาก็เรียกกันว่าแหลมบาลีไฮนะครับ ที่จะมีจอดเรือเฟอร์รี่ที่จะข้ามไปเอ่อเกาะช้างไอ้เกาะล้านเกาะล้านไม่ใช่เกาะช้างอ่ะ อ่านี่ครับสถานีกระจายเสียงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูความงดงามนะครับ คือคลิปนี้ผมภูมิใจนำเสนอนะครับว่าในแง่มุมของนักวิ่งนะครับ ที่จะมาวิ่งที่เขาพระตำหนักนะครับ ซึ่งมันจะมีงานวิ่งอยู่แล้วนะครับ เขาพระตำหนักขึ้นชื่ออยู่ครับว่าความ ความมันนะครับของของการวิ่งนะครับ มีนะครับ และตรงด้านนี้นะฮะก็จะมีลำแก้บนนะครับ แล้วก็ มีวัดอีกวัดหนึ่งครับวัดวัดเขาพระบาทนะครับ ที่เราจะไปต่อจากนี้นะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ชมความสวยงามของอนุสาวรีย์ของเสด็จเตี่ยนะครับ ว่าจากด้านนี้คือแสงกำลังสวยนะฮะอ่าให้ดูอนุสาวรีย์ก่อนนะครับ ของเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ ซึ่งเนี่ยฮะกลุ่มนางรำนี่เขาก็จะมารำแก้บนนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไม่รู้จะมีโอกาสได้ถ่ายน้องเขาหรือเปล่านะ ก็ไม่รู้เขาจะรำกี่โมง แต่ตรงด้านนี้นะครับเนี่ยวิวก็จะเห็นเมือง พัทยาโดยรอบเลยนะฮะ โดยรอบนะฮะสวยมากสวยมาก นะครับ นี่มีกล้องส่องด้วยอ่าอันนี้คือสิบบาทนะสิบบาทค่าของสองกล้อง นะครับอันนี้คืออ่าวพัทยานะครับอ่า แล้วก็นี่คือจุดสักการะบูชานะครับนี่อันนี้นี่ครับเป็นคำเป็นวลีขององค์ท่านนะครับที่จะพูด ที่จะติดอยู่กับเสื้อของนักวิ่งที่วิ่งของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ด้วยแล้วก็เป็นคำที่จะอยู่กับ อนุสาวรีย์ของท่านทุกที่นะครับจะทำสิ่งไรควรทำจริงนะครับซึ่งผมก็ดำเนินตาม วลีของท่านนะครับในเรื่องของการทำจริงนะครับ คือเดี๋ยวให้ดูทางมุม ด้านนู้นนะครับด้านข้างถ้าเกิดเป็นก็คือเป็นด้านขวานะครับของอนุสาวรีย์นะครับ อันนี้ลงไปจุดประทัดนะครับเนี่ยฮะ แล้วก็จะได้เป็นวิวแบบสามร้อยหกสิบด้านนี้นะ อ่าก็จะเห็นแบบว่าชัดหมดเลยทั้งอ่าวเลยนะฮะ ครบเลยนะครับถ้าขึ้นมาตรงจุดนี้ ซึ่งมันก็จะต่อเนื่องไปทั้งจุดโน้นนะครับ คือความสวยงามของอ่าวเราจะเห็นอ่าวพัทยาทั้งหมด นะครับจุดเช็คอินก็จะมีอยู่ตรงนี้ครับอยู่ที่นี่นะพัทยานะครับตรงนี้ถ้าเกิดไม่มาถ่ายนี่ถือว่าพลาดอีกนะฮะ อย่างวันนี้ก็เราเอาพาหนะมาคือมอไซค์นะครับนี่อุปกรณ์ผมจะมา drop ไว้ตรงนี้ มุมมุมนี้นะครับมุมนี้ ก็ภูมิใจนำเสนอนะครับถ้าใครมานะครับให้มาวิ่งที่นี่นะครับนักวิ่งทุกคนนะครับเขาพระตำหนักครับขึ้นชื่อในเรื่องของความมันครับความมันครับ คือบรรยากาศดีมากนะครับ ตอนนี้ก็เวลาเก้าโมงกว่านะครับ นะครับ ก็เดี๋ยวผมส่งคลิปนี้นะครับขึ้น YouTube วันนี้นะครับเป็นคลิปที่สองของผมนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ Ray Rider Channel นะครับ แต่ถ้าชื่อยาวเต็มๆก็ Ray Rider เก้าเก้านะครับ ก็ฝากคลิปนี้ด้วยครับ คือจะนำเสนอคลิปต่อไปอีกเมื่อไหร่ก็ต้องแล้วแต่เวลานะครับ bye bye ขอไปทานกาแฟก่อนนะครับสวัสดีครับ